สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถนะคะ พี่น้อง เอาทีมงานใดเคยเป็นแน่พี่น้องแบบนี้ <laughs> มีทีมงานหนึ่งนะคะ ในหมู่บ้าน เพิ่นจ้างลูกน้องขับเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจ้างคนขับประมาณนี้นะคะ พี่น้อง ก็นาประมาณ 10 กว่าไร่นะคะ ปั่นกลางคืนเนาะ ประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม มาจอดกะสิปั่นเลยประมาณนี้บ่ เจ้าของนาเพิ่นมาว่าปันฟังพี่น้อง <laughs> แต่เพิ่นบ่ได้จ้างเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นาเพิ่นหลายท่ง เพิ่นจ้างเฮากะสองท่ง เพิ่นก็เอาคันอื่นเข้ามาอีก เพราะว่าเอาคันเดียวมันก็เฮ็ดงานบ่ทันเนาะ เพิ่นอยากหว่านใส่ก่อนฝน <laughs> บัดพี่น้อง เขาก็ไปกันหลายคันนะคะ ทีมงานเพิ่นไปกันหลายคัน เพิ่นจ้างคนขับเนาะ ลูกน้อง จ้างลูกน้องขับ <laughs> ปรากฏว่า นาไป 10 กว่าไร่พี่น้อง ปั่น ปั่น เอ้า เจ้านายังไม่หว่านนะคะ พี่น้อง ไม่รู้ติดต่อสื่อสารกันยังไงนะคะ เจ้านาก็ว่า โอ้ย โอ้ย <laughs> เจ้าของรถก็น่าสิโอ้ยคือกันนะคะ พี่น้อง เพราะว่าลูกน้องอาจสิบ่ได้เบิ่งอีหยัง ว่าปั่นก็ปั่นอย่างเดียวนะคะ หรือว่าเพิ่นหลงท่งเนาะพี่น้องเนาะ หลงนา แบบเพิ่นนาหลายท่งหั้นนะพี่น้อง เจ้าของรถก็โอ้ย โอ้ย เจ้านาก็โอ้ย เพราะว่าได้มาปั่นให้เพิ่นอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้หว่านข้าว ก็พากันปั่นจนแล้วนะคะ นาไป 10 กว่าไร่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แบบนี้ก็มี อย่าหาทำเด้อพี่น้องเด้อ